ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
วันนี้ เลิกเร็วหน่อย ทั้งที่นั่งกำลังดีกันหลายคน เพราะว่าอากาศก็ดีดี แต่ได้ให้สัญญาเมื่อวานนี้ ว่าจะมาแจ้งข่าวดีให้ทราบ ก็จะใช้เวลาช่วงนี้ช่วงสั้นๆได้บอกข่าวดีให้ฟัง ซึ่งข่าวที่ฟังนี้เนี่ย มันเป็นเรื่อง สำคัญ ทีเดียว บางคนก็อาจจะคิดว่ามันธรรมดา แต่หลวงพ่อ คิดตรงกันข้าม คิดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก วันนี้วันอาทิตย์ที่ 27 เหลืออีก 6 วัน ก็ถึงวัน สลายร่างของคุณยาย เหลืออีก1 อาทิตย์ 6 วัน ถ้าไม่นับเอาวันที่3 กุมภาพันธ์ กองไทยธรรมนั้น เราได้กลับตัว ใน2 อาทิตย์หลัง หลังจากที่ชะล่าใจ ประมาท และคิดตรงกันว่ายังไงก็ถึง แล้วก็อยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไร มากลับตัวทันใน2 อาทิตย์ เดี๋ยวนี้เราได้มาถึง 15,000 กอง ก็หมายถึงว่ายังขาดอีก 16,000 กอง ซึ่ง ถือว่าเราเดินมาครึ่งทางแล้วเนี่ย เหลืออีกครึ่งทางสิ นิดๆจะถึงเป้าหมาย ใครจะยอมแพ้ก็ตาม แต่หลวงพ่อจะไม่ยอมแพ้ จะต้อง ไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้ 16,000 กองนี้นะ ถ้าหากว่า มีนักรบกองทัพธรรม เพียง 1,000 คน ที่รักการสร้างบารมี รักตัวเอง รักพระพุทธศาสนา รักวิชาธรรมกาย รักคุณยาย รักหลวงพ่อ รักตัวเอง หลวงพ่อขอเพียง 1,000 คนเท่านั้นนะ ที่จะหอบเอาไปตามติดกันไปเลยนะ เพียงแค่5 วัน คือนับจากวันจันทร์ถึงวันศุกร์ มี5 วัน แค่1,000 คนเท่านั้นนะ ถ้าพร้อมที่จะตามติดหลวงพ่อไปแล้วก็ ต้อง ทุ่มชีวี ทำงานนี้สำเร็จให้ได้ 16,000 กอง มีนักรบกองทัพธรรมที่มี อัธยาศัยดังที่กล่าวมาแล้วอย่างนั้น ทำเพียงวันละ4 กอง เช้ากองสายกองบ่ายกองเย็นกองกลางคืน ตั้งแต่เช้าถึงกลางคืน วันละ4 กอง 4 กอง ต่อ1 วันต่อคน 1,000 คน5 วันนี้ก็จบแล้ว แต่ถ้ามี 2,000 คน ก็แค่วันละ2 กอง แค่วันละ2 กอง ทุกวัน5 วันจบแล้ว ผู้มีบุญที่รอคอยอยู่มีเป็นเรือนล้าน แค่ 16,000 คนเนี่ย มันไม่มากเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ผ่านมานั้น เป็นเครื่องยืนยันว่าเราเนี่ยยังไม่ได้รักตัวเองเท่าไหร่ ยังไม่ได้รักการสร้างบารมี ยังไม่ได้รักพระศาสนา ยังไม่ได้รักวิชาธรรมกาย ยังไม่ได้รักคุณยาย หรือรักอะไรต่ออะไรที่ยังเลย มันยังไม่เต็มที่ เรื่องหลวงพ่อขอแค่ 1,000 คนเท่านั้นแหละ ที่มีความพร้อม ที่จะทำงาน สลายร่างคุณยาย กับถวายไทยธรรมพระนั่นแหละ ให้ไปลงชื่อหลังจากเลิกงานแล้ว ขอ1,000 คน นอกนั้นก็ ติดตามกันไปห่างๆก็ที่จะตามติดมาใกล้ๆขอ1,000 เดียวเท่านั้นเอง ที่แน่ใจและมั่นใจว่า จะทุ่มชีวิตทำงานในอย่างแท้จริง และโปรดรับทราบว่า พระมหาเถรานุเถระพระสังฆาธิการ 30,000 กว่าวัด ไม่ใช่ว่าท่าน มาวัดเรานี่ในวันนั้นเพราะอยากได้เครื่องไทยธรรม อย่าไปคิดตื้นๆนำธรรมอย่างนั้น ท่านมีเหลือเฟือ แล้วเมื่อท่านบวชแล้วท่านก็ไม่ต้องการอะไร หวังทำพระนิพพานให้แจ้งเท่านั้น แต่ท่านเห็นแก่การคณะสงฆ์ เห็นว่าในคราวนี้เนี่ย มันถึงคราวที่ ทุกวัดจะต้องมารวมกัน เพื่อความเป็นปึกแผ่นแน่นแฟ้นของพระพุทธศาสนา เพราะว่า ในยามนี้เยที่ผ่านมานะ 2-3 ปี พระพุทธศาสนาเนี่ยถูกโจมตีขึ้นหน้าหนึ่งอยู่เรื่อยๆ ท่านมาเพื่อที่ จะมาทำความคุ้นเคยกัน รู้จักกัน แล้วก็จะได้ร่วมงานกันช่วยกันแก้ปัญหา ปัญหาบางอย่างแก้ตามลำพังได้ แต่ปัญหาใหญ่นั้นต้องมาช่วยกันแก้ ท่านถึง ได้มา ไม่ได้หวังจะมาเอาไอ้เครื่องไตรธรรมอะไรของเราหรอก ที่ท่านมาประการนี้อีกประการหนึ่งท่านเอ็นดูหลวงพ่อ สงสาร อยากจะมาให้กำลังใจ แล้วก็ อยากจะมาเป็นเกียรติ แก่งานของคุณยายเรา เพราะฉะนั้นท่านถึงได้ทิ้งทุกอย่างทั้งที่วันที่3 กุมภาพันธ์ เป็นวันอาทิตย์ ท่านต้องอยู่รับแขกมีภารกิจมาก ต้องสงเคราะห์ เพื่อนมนุษย์ แล้วก็มีกิจอย่างอื่นอีกหลายๆอย่างที่จะต้องทำในวันอาทิตย์ ซึ่งลูกทุกคนก็ได้รับทราบดีแล้ว กิจบางอย่างท่านเลื่อนออกไป ยอมเลื่อนไป เพื่อจะมางานเรา บางองค์ชราภาพมากแล้วเนี่ย แต่ท่านก็มา งานเรานะลูกนะ และสิ่งที่เราทำนี่เราได้นะ ท่านไม่ได้อะไรกับเราหรอก ได้แต่จะทำไปก็ไปเก็บเอาไว้เป็นเครื่องระลึกนึกถึง ในงานวันนั้น เพราะฉะนั้น หลังจาก ถวายสังฆทาน ถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแล้วไปลงชื่อนะต้องการแค่1,000 คน เกินกว่านั้นไม่เอา แล้วก็ นำมาให้พ่อ ไปตัดสินใจกันให้ดี ที่จะสมัคร ตามติดหลวงพ่อไปในภพเบื้องหน้า ก็ขอฝากเพียงแค่นี้นะลูกนะ